ความสามารถที่เหนือความคาดหมายของ แพนโดร่า แอคเตอร์ ในบทบาทโมมอน ในภาคเสริม Overlord The Undead ตอนที่ เจ็ดสิบสาม เผยให้เห็นว่า แพนโดร่า แอคเตอร์ ในบทบาทของโมมอนมีความสามารถและทักษะที่ไกลเกินกว่าที่ไอคาดคิดไว้ครับ ซึ่งนำไปสู่ความสับสนและประหลาดใจให้กับเขา หนึ่ง นักร้องเสียงดีโดยไม่ได้ตั้งใจ จุดเริ่มต้นคือ แพนโดร่า แอคเตอร์ รายงานต่อไอว่าเขาเพิ่งกำจัดมอนสเตอร์หายากในฐานะโมมอน และแจ้งล่วงหน้าเผื่อสาวกพูดถึง หลังจากนั้นเมื่อไอไปเดินในเมืองในร่างโมมอน เขาถูกนักขับลำนำทักทายและกล่าวขอบคุณที่เคยร้องเพลงร่วมกัน โดยนักขับลำนำประทับใจในเสียงร้องของโมมอนอย่างมาก ไอตกใจเพราะไม่เคยเจอนักร้องคนนี้ แพนโดร่า แอคเตอร์ จึงยอมรับกับไอว่าเคยร้องเพลงกับนักขับลำนำ เพราะเห็นว่าเนื้อเพลงที่แต่งออกมามีข้อมูลผิดพลาด เมื่อไอสั่งให้เขาร้องให้ดู เสียงของ แพนโดร่า แอคเตอร์ ที่แปลงเป็นไอนั้นไพเราะจนไออึ้งและเริ่มสงสัยว่าลูกน้องของตนอาจมีพรสวรรค์เชิงการแสดง สอง ผู้เชี่ยวชาญทักษะชีวิตที่หลากหลาย เมื่อไอเริ่มกังวลว่า แพนโดร่า แอคเตอร์ อาจมีความสามารถพิเศษมากกว่าที่เขารู้ จึงได้สอบถามเพิ่มเติม แพนโดร่า แอคเตอร์ จึงบอกว่าเขาเคยช่วยเด็กชายที่ไม่รู้จะทำยังไง ตอนแม่ม้าคลอดลูก และได้ตั้งชื่อให้ลูกม้าเป็นภาษาเยอรมันว่าวิงเคิลเมเซอร์ ไอตกใจอีกครั้งที่ลูกน้องมีความสามารถแบบที่เขาไม่มี สาม ความสามารถที่โดดเด่นในสายตาของนาเบ ไอเหนื่อยใจจึงเรียกนาเบเรลแกมมามาถามเรื่องความสามารถของ แพนโดร่า แอคเตอร์ นาเบกล่าวว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เธอบอกว่าลายเซ็นของ แพนโดร่า แอคเตอร์ นั้นสวยงามโดดเด่น แพนโดร่า แอคเตอร์ บอกว่าเขาได้ใส่ความเป็นศิลปะเข้าไปเพราะคิดว่าเหมาะกับภาพลักษณ์ของคนดัง เขามีความสามารถน่าทึ่งในการแกะสลักผลไม้ โดยเคยใช้มีดแกะสลักแอปเปิลเป็นรูปร่างงดงาม จนเจ้าบ้านขอเก็บไว้เป็นของตกทอด สี่ การยอมรับของไอเมื่อถึงคฤหาสน์นายกเทศมนตรีเก่า ไอจึงเปลี่ยนเป็นโมมอนและให้ แพนโดร่า แอคเตอร์ กลับเป็นไอ ก่อนจะออกไปพบปะประชาชน แพนโดร่า แอคเตอร์ ขอไปพบเด็กๆที่เคยสัญญาว่าจะสอนวิธีขว้างก้อนหินให้เด้งบนน้ำอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง โดยที่เขาเคยทำสถิติไว้ที่ หกสิบ ครั้ง ซึ่งทำให้ไอถึงกับยอมรับว่าเขาเองต่างหากคือโมมอนปลอม และลูกน้องของเขาต่างหากคือตัวจริง แพนโดร่า แอคเตอร์ พยายามปลอบใจว่าเขาเพียงใช้โมมอนในการก้าวผ่านเท่านั้น แสดงให้เห็นว่า แพนโดร่า แอคเตอร์ เป็น เอ็น พี ซี ที่มีความสามารถรอบด้าน และมีพรสวรรค์สูงจนทำให้ผู้สร้างอย่างไอต้องตกตะลึงเลยครับ